สวัสดีครับผม Apisit Oat ครับวันนี้ผมได้มีโอกาสทำ vlog สั้นๆมาให้ดูนะครับวันนี้ผมต้องเดินทางไปเลือกตั้งอบจนะครับแล้วก็ตรงกับวันที่ Air Asia เสริมทัพตัวนี้เปิด route ใหม่นะครับสำหรับสุวรรณภูมิขอนแก่นและก็สุวรรณภูมิอุดรธานีเปิดวันเดียวกันเลยครับก็คือวันนี้โดยอุดรธานีมีสอง flight ต่อวันนะครับแล้วก็ขอนแก่นหนึ่ง flight ต่อวันครับก็คือ flight นี้ครับประมาณ สิบโมงยี่สิบไปจนถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งประมาณนี้นะครับพอมาถึงสนามบินก็ทำการเช็คอินนะครับก็มีการเซิร์งเป็นการโปรโมทนะครับสำหรับเส้นทางบินใหม่นะครับและก็ได้ตัวพัดนี้มานะครับจริงๆจะได้ของที่ระลึกสำหรับการเช็คอินด้วยแต่นี้ผมเช็คอินมาแล้วนะครับเราก็เดินไปที่ gate เพื่อไปขึ้นเครื่องกันเลยครับโดยวันนี้ประตูทางออกที่ได้นะครับเป็นประตู สอง เอ ครับถ้านับจากสายตานะครับผู้โดยสาร route นี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ flight ที่เราบินเป็น Air Asia เอฟ ดี สี่ห้าศูนย์หนึ่ง ขอนแก่นนะครับทางออก สอง เอ นั่นเองครับรอไม่นานครับเครื่องก็เทียบงวงพร้อม boarding แล้วนะครับโดยปกติ route นี้จะเป็นของไทยเวียดเจ็ตแอร์แล้วก็เป็นการบินไทยนะครับที่บินขอนแก่นสุวรรณภูมิอยู่ครับและก็มีทางเลือกของ Air Asia มาเพิ่มให้นะครับเครื่องที่เราบินเป็น Airbus เอ สามสองศูนย์ นะครับประมาณ สิบโมงนิดๆก็เรียก boarding แล้วครับผมนั่งประมาณแถว สิบเจ็ด ก็ยังมีที่นั่งว่างอยู่ครับก่อนเครื่องจะถึงขอนแก่นนะครับพนักงานต้อนรับก็จะมาแจกสติกเกอร์ตัวนี้แปะไว้ที่ตัวนะครับและหลังจากนั้นหัวหน้าพนักงานต้อนรับก็ประกาศให้เรารับของที่ระลึกสำหรับเที่ยวปฐมฤกษ์ที่อาคารสนามบินขอนแก่นครับใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงห้านาทีนะครับเราก็เดินทางมาถึงสนามบินขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราจะเห็นรถดับเพลิงสองคันนะครับของสนามบินมาเตรียมรอทำอุโมงค์น้ำให้เราครับเป็นเที่ยวปฐมฤกษ์สำหรับวันนี้นะครับรถกำลังจะเข้าเทียบงวงช้างแล้วครับก็ได้มีการฉีดน้ำออกจากรถดับเพลิงนะครับเพื่อทำอุโมงค์น้ำต้อนรับสำหรับเที่ยวปฐมฤกษ์ขอนแก่นสุวรรณภูมินะครับเป็นของ Air Asia นั่นเองครับหลังจากลงเครื่องแล้วเราก็เดินออกไปรับกระเป๋าแล้วก็ออกไปอาคารผู้โดยสารกันครับด้านหน้าทางออกของผู้โดยสารขาเข้านะครับก็จะมีการก็จะมีการฟ้อนรำเซิ้งต้อนรับนะครับสำหรับไฟล์บินปฐมฤกษ์รอบนี้นะครับพร้อมกับแจกของที่ระลึกนะครับเป็น cover card แล้วก็ตัวของไดโนเสาร์ที่ทำจากผ้าไหมนั่นเองครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดของเที่ยวปฐมฤกษ์ของ Air Asia สุวรรณภูมิขอนแก่นนะครับวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ไปถ่ายรูปเดี๋ยวตาจะพาโอไปยืนข้างนางรำให้โอทักโอ้ให้ว่าถ่ายรูปแล้ว